ครับ มื้อนี้พาเก็บเห็ดปวกเนาะครับ พาครูบาอาจารย์ไปเก็บเห็ดปวก ที่วัดป่านาดูนครับ มื้อนี้พาเก็บเห็ดปวกเนาะครับเนาะ เห็ดปวกก็หลายหลาย อยู่หม่องใกล้ๆ หม่องสมปูนนี่ล่ะ นี่ครับ หม่องสมปูนเนาะ มีแต่เห็ดบานค่ำ มีแต่เห็ดบานค่ำ โอ้ย แต่เว้าไปบ่เปิดจักเทื่อ <laughs> ผมแท็กไปต้านโดน มีแต่เว้าไปบ่เปิดจักเทื่อ <laughs> เดี๋ยวว่ามันก็ยังส่ำเก่า <laughs> นาทีมันน่ะ นาทีมันยังส่ำเก่า ผมย่างไปหาเห็ดทางนอก ผมเพิ่งแท็กไว้ <laughs> ครับ ครับ เบิ่งหั้นเนาะ ลืมเปิด ครับ มาชมนำกันครับ เห็ด ครูบาอาจารย์มันเก็บใส่คุเนาะ เก็บใส่คุ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดครับ แต่ดอกใหญ่ๆ เต็มคุเลย นี่นะครับ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกใหญ่ ครับ แถวนี้ก็สิออกไปหมดเนาะครับเนาะ ต่อไปก็สิออกไปหมดแถวนี้ ฝนแรงๆ อีกหน่อยก็สิออกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปชมพู้น หม่องมันเคยออกอยู่ นี่ครับ ด้านนี้เหลือด้านนี้เนาะ เฮ็ดถ้ำจำลอง เหลือถ้ำด้านนี้ ด้านนี้แล้วคือเข้าทางใน เข้าทางในก็มีพระพุทธเจ้าปางสายญาติพร้อมเนาะครับ ทางใน ด้านนี้แล้วแล้วก็สิเข้าด้านในแล้วก็เฮ็ดเป็นหินย้อยลง นี่ครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกด้านเทิงเนาะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่ด้านเทิง ครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกข้างในเนาะ ปางสายญาติ ครับ ด้านในพระพุทธเจ้าปางสายญาติ นี่ครับทำจำลองก็เหลือแต่ ที่ได้เฮ็ดหินย่อยเนาะสาบไปตามด้านข้างผนังแล้วก็เฮ็ดเป็นหินย่อยลงก็ ที่ได้เฮ็ดพญานาคต่ออีกข้างใน คู่หนึ่งก็ด้านนอกมีตนหนึ่ง สามตนเนาะพญานาคต่อไปก็ที่ได้เฮ็ด ครับที่ได้เฮ็ดพญานาคอีกต่อไป ด้านนี้ก็ด้านนอก คือ
ปิดวิดีโอแล้วนะ เปิดวิดีโอให้ไหมนี่ เอา
เอาไปรอดครับไปเฮ็ดรถ
เอา
ที่ว่าท่านเพ่นอยู่บ่
เลยแล้วไม่เอาแล้ว
ฮะ
แค่เอาไว้แกงตอนเย็นเอาเองเลย
ครับสาธุสาธุสาธุ ผมก็จะเฮ็ดใส่ตู้ไว้หั่นละ ที่หนึ่งไว้เอา ที่หนึ่งไว้มื้อเช้าเฮ็ด ครับเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะพอดี เฮ็ดงานอยู่นี่ก็พอดีเดี๋ยวเห็น พอดีเดี๋ยวเห็นแล้วก็ ว่ามันเห็ด แถดเห็ดท่าว่ามันเห็ดนั่นตะเบียเนาะเบิ่งคักมันเป็นเห็ดปวก ครับ มื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาชมช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ก็ที่พาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่ง <coughs> ตัวเลขเนาะตัวเลขที่ ซุ่มพ่อใหญ่ส้มเพิ่นเขียนไว้ให้ เพิ่นว่าเขียนไว้ให้อยู่ด้านนี้ว่าซั่นสิยังบ่ เพิ่นโทรมาบอกว่าเขียนไว้อยู่เนาะ มุมใดล่ะ ฝนตกใส่ก็ออกนะครับเนาะ อันนี้ที่เป็น673เนาะท่านผู้ชมนี่ คงจะเป็น673อันนี้ก็ที่35นี่เพิ่นเขียนไว้ เพิ่นว่าสองหาง ท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมเด้อ เพิ่นเขียนไว้เพิ่นส้มเพิ่นว่าเพิ่นได้มาทางหนองคาย พอดีมื้อนี้ก็ได้มา วัดป่านาดูนที่มาเฮ็ดงานต่อเนาะครับเนาะพอดี มาพ้อเห็ดปวก ก็ได้เก็บเห็ดปวกพาท่านผู้ชมเก็บเห็ดปวกเนาะ พาท่านผู้ชมเก็บเห็ดปวกแล้วก็ เห็ดปวกหลายมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆเนาะ พาท่านผู้ชมเก็บเห็ดปวก ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อร่ำๆรวยๆ ถือเลขถือหวยวันที่1หรือวันที่1มิถุนายนเนาะ สวัสดีครับ